สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาพบกันอีกแล้วกับแมพตกปลาที่ฮิตที่สุดในตอนนี้อย่างแมพ FISCH แน่นอนว่าช่วงนี้แมพมวยที่เรารักมันก็จะเหงาๆหน่อยนะครับเพราะหลังจากที่ผมได้ทำ quest ฮาโลวีนหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปทำอะไรนะ ก็เลยมีน้องๆหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าลุงลุงไม่เล่นแมพตกปลาเหรอตอนแรกผมก็ว่าจะไม่เล่นนะครับผมแต่พอได้เล่นแล้วเนี่ยก็ติดยาวเลยนะ แต่ทีนี้นะพอเล่นไปเล่นมาเนี่ยก็ได้พบเจอกับปัญหาอย่างหนึ่งนั่นก็คือเหยื่อตกปลามันมีไม่พอ แน่นอนว่าหลายคนคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าไอเหยื่อที่ใช้สำหรับตกปลาเนี่ยมันมีขายในบางเกาะซึ่งมันก็มีราคาที่สูงพอสมควรนะไอมือใหม่อย่างผมที่แบบว่ากว่าจะตกได้ปลาดีๆสักตัวยังยากเลยนะครับผมปลาบางตัวที่ตกได้เนี่ยก็ไม่คุ้มกับค่ากล่องเหยื่อเลยแต่แล้วผมก็ได้ไปค้นพบสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นมีเหยื่อใช้ฟรีๆแบบไม่จำกัด บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมแต่ผมเชื่อว่ายังมีหลายคนที่ยังไม่รู้นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขอเชิญพบกับคลิป วิธีการปั๊มเหยื่อในแมพ FISCH พร้อมจะไปรับชมกันหรือยังหากพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย แต่ก่อนจะไปขอขอบคุณ fan art สวยๆจากน้องฮ่องเต้ด้วยนะครับ สำหรับภาพนี้เป็นภาพลุงโป้งเองนะที่น้องเขาบอกว่าไม่ได้ลงสีแต่ถึงจะไม่ลงสีก็เท่สุดๆนะลุงโป้งขอบอกเลยว่าจ้อเจียม หากใครมี fan art เจ๋งๆก็สามารถส่งมาได้ที่ใต้โพสต์เพจ Facebook ของลุงโป้งได้เลยนะครับผมเผื่อวันหนึ่งที่ตรงนี้อาจจะเป็นผลงานของคุณ เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับวิธีการปั๊มเหยื่อเนี่ยมันก็ง่ายๆนะง่ายแบบง่ายๆนะอันดับแรกนะครับผมสิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีในการปั๊มเหยื่อเลยก็คือ magnet rod หรือเบ็ดตกปลาแม่เหล็ก ซึ่งเราจะหาเบ็ดนี้ได้จากการไปซื้อที่เกาะ Terrapin Island นะครับผมเอาแล้วไอ้เกาะ Terrapin Island นี่มันอยู่ไหนนะเดี๋ยววันนี้นะครับลุงโป้งจะพาไปเอง
Okay.
ถ้าตอนนี้นะคุณอยู่ที่เกาะแรกของเกมนะครับผมให้คุณว่ายน้ำไปทางซ้ายของเกาะหรือจะดูจากเข็มทิศด้านบนก็ได้นะครับผมให้เราว่ายไปในทิศทางทิศใต้นะหรือว่าตัว เอส นะครับผม พอว่ายไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีเกาะชื่อว่า Terrapin Island ขึ้นมาพอเข้าเขตของเกาะนะครับก็ให้เราว่ายวนหาทางขึ้นเกาะจนกว่าเราจะเจอคนขายเรือยืนอยู่นะครับผมพอเจอแล้วนะให้เรากระโดดไปที่คนขายเรือทันทีพอขึ้นไปแล้วเนี่ยไอ้ magnet rod หรือไอ้เบ็ดแม่เหล็กเนี่ยมันจะวางขายอยู่ตรงหน้าของคนขายเรือเลย โดยเบ็ดนี้นะครับผมจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน
Okay.
พอได้เบ็ดมาแล้วนะครับอันดับที่สองให้คุณว่ายไปที่ Sunstone Island ซึ่งมันจะอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะแรกหรือเอาง่ายๆนะครับถ้าใครมี จี พี เอส นะก็ไปที่พิกัดลบเก้าร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ลบหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า เดี๋ยวว่ายๆไปเดี๋ยวก็ถึงครับเดี๋ยวก็เจอ โอเคตอนนี้เราก็มาถึง Sunstone Island กันแล้วนะครับผมต่อไปให้เราเปลี่ยนเบ็ดของเราเป็น magnet rod แล้วไม่ต้องใส่เหยื่ออะไรเลยนะครับผมย้ำอีกทีไม่ต้องใส่เหยื่ออะไรทั้งนั้นนะแล้วก็ยืนตกอยู่รอบๆบริเวณของเกาะนะครับผมแล้วมาดูกันว่ามันจะได้กล่องสุ่มเหยื่อจริงไหม เอาล่ะมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนจะได้กล่องสุ่มเหยื่อกล่องแรกมาแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวิธีการเปิดกล่องเหยื่อก็คือเอามาถือไว้ในมือใช่ปะแล้วก็คลิกหนึ่งทีนะครับเท่านี้เราก็จะได้รับเหยื่อมาแบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินเลยสักกระบาทเดียว
Wow.
แล้วเจ้ากล่องสุ่มสีแดงที่เราตกได้นะครับก็เป็นกล่องสุ่มแบบพรีเมียมซึ่งจะมีโอกาส drop เหยื่อที่มีคุณภาพสูงซะเป็นส่วนใหญ่บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยลุงโป้งฟลุกหรือเปล่าตกได้อันเดียวพอดีแล้วก็เอามาลงคลิปหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองตกให้ดูอีกสักสิบรอบแล้วกันนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่ากล่องเหยื่อเนี่ยมันจะออกมาทั้งหมดกี่กล่อง
Okay.
ก็เป็นยังไงบ้างครับผมตกครบสิบรอบแล้วกล่องเหยื่อออกสิบรอบเต็มเลยเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันหน่อยนะครับว่าจะได้เหยื่อระดับสูงๆมั่งไหมนะโอเคก็ถือว่าได้เหยื่อดีๆหลายอันเลยนะครับผมโดยเฉพาะอันนี้ Night Shrimp หรือกุ้งกลางคืนนะครับผมที่เพิ่มค่าโชคดีอย่างเยอะแถมทำให้ปลาติดเบ็ดไวขึ้นอีกนะเหยื่อนี้เป็นเหยื่อที่ลุงโป้งชอบมากๆเลยนะครับผมในเกมนี้เพราะมันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสตกได้ปลาที่ดีนะแล้วก็ปลาติดเบ็ดไวด้วยนะครับ
Wow.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการปั๊มเหยื่อในแมพ FISCH ที่บอกเลยว่ามันไม่ได้ผิดกฎเกมแต่อย่างใดนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะโดนแบนหรือเปล่าก็หวังว่าทุกคนจะได้เหยื่อไปช่วยในการตกปลานะครับขอให้ตกได้ปลาดีๆกันทุกคนเลยนะครับผมสุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่านที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟเพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไปหากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเราก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิกหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับบอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ
Wow.
และถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย